นายสามเมืองแก้วแหวน เป็นคนจันทบุรีโดยกำเนิด เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ที่ตำบลวันยาว อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี เมื่อจบการศึกษาที่กรุงเทพมหานคร ได้เข้ารับราชการตำรวจ และลาออกในช่วงวัย สามสิบ ปี จากนั้นเดินทางกลับบ้านเกิด ได้ยึดอาชีพรับจ้างอยู่หลายสาขา แต่ไม่ประสบความสำเร็จ จึงได้รับคำแนะนำให้ลองค้าพลอย ด้วยเงินเริ่มต้นจากเพื่อน ห้าร้อย บาท แต่ด้วยความด้อยประสบการณ์ เงิน ห้าร้อย นั้นจึงกลายเป็นเศษเงิน เหลือเงินก้อนสุดท้ายแค่ ห้าสิบ บาท ได้พลิกผันจากความเมตตาของลุงที่ขุดพลอย บริเวณปากหลุมพลอยเก่า ขายพลอยดิบให้โดยบอกว่า เอาไปเถอะหลานเอ้ย ไม่แพงหรอก คำพูดของลุงนั้นยังก้องหูนายสามเมืองเสมอมา หลังจากนั้นนายสามเมืองได้เงินก้อนหนึ่งมาจากการค้าพลอยของลุง และได้เริ่มฝึกโกลนพลอยสตาร์ พลอยเกิดแตกเป็นสองเม็ด จึงได้ลองปะพลอยน้ำดู ในการปะพลอยครั้งนี้ นายสามเมืองก็พบการเปลี่ยนแปลงของสีพลอย กล่าวคือ เมื่อถูกความร้อนมากๆ เนื้อพลอยจะใสขึ้นกว่าเดิม และสีจางลงเล็กน้อย จนกระทั่งประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เกิดไฟไหม้ตลาดพลอยเมืองจันทบุรีครั้งใหญ่ ร้านค้าพลอยในบริเวณนั้น วอดไปพร้อมกับกองเพลิง มีคนนำพลอยที่ถูกไฟไหม้จมดินมาขายให้นายสามเมืองดู ซึ่งพลอยนั้นเกิดปรากฏการเปลี่ยนสี จึงมั่นใจโดยตั้งสมมติฐานว่า พลอยเมื่อถูกความร้อนจะสามารถเปลี่ยนสีได้ จุดเริ่มต้นการทดลองเผาพลอยจึงได้เริ่มขึ้น นายสามเมืองพยายามหาสิ่งที่ให้ความร้อนในระดับต่างๆ ตั้งแต่ถ่านไม้โกงกาง ถ่านไม้ไผ่ จนได้ลองทำเตาเผาถ่านหินโดยใช้ลมเป่า และทดลองเผาพลอยโดยวิธีต่างๆ จนประสบความสำเร็จในการเผาพลอยหม่า หรือพลอยสีน้ำเงิน นำไปสู่การพลิกโฉมวงการพลอยเมืองไทย ต่อมานายสามเมืองได้ร่วมกับนายพัสพงษ์ชินอุดมพงศ์หรือคุณจ้องที่คนในวงการพลอยเมืองจันทร์รู้จักกันเป็นอย่างดี ร่วมกันพัฒนาเป็นเตาแก๊สความร้อนสูง สามารถเผาพลอยได้จำนวนมากขึ้นกว่าเตาถ่านหิน และเผาพลอยทั้งสีน้ำเงิน บุษราคัม และรูบี้ ทั้งสองท่านมีความคิดสร้างสรรค์เชิงนวัตกรรม ได้ทดลองเผาพลอยซีลอน จนได้ออกมาเป็นสีเหลืองส้ม และทดลองต่อไปอีก จนเผาได้เป็นสีส้มแก่ ใช้เวลาทดลองอยู่ สาม ปีจึงสำเร็จ จากนั้นได้นำไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยกัน เพื่อขอรับรองคุณภาพพลอยที่เผาด้วยความร้อน และทำสำเร็จได้รับการรับรองตามความตั้งใจ จากครั้งนั้น นายสามเมืองได้รับการยกย่องจากมิสเตอร์แคทบิสลีย์นักอัญมณีที่มีชื่อเสียงของสหรัฐอเมริกา ว่าเป็น King of Orange Sapphire แม้ทุกวันนี้เตาเผาไฟฟ้าจะเข้ามามีบทบาทให้ผู้ค้าพลอย เผาพลอย ปรับแต่งสีได้อย่างมีมาตรฐาน แต่คุณูปการของนายสามเมือง ก็เป็นที่จดจำของพ่อค้าพลอยในสมัยนั้น และยอมรับนับถือว่านายสามเมืองแก้วแหวน คือบรมครู ปูชนียบุคคลของวงการพลอย ที่ชาวจันทร์ภูมิใจ โดยเป็นผู้จุดประกายการเผาพลอยเมืองจันทร์ ซึ่งเป็นอัญมณีเลอค่า ให้เป็นที่ยอมรับ และเป็นตำนานเล่าขานของวงการพลอยเมืองไทย และพลอยโลกสืบไป